ทางเทศบาลนครบ้านสวนนะคะร่วมกับสโมสรไลออนสากลภาค 3104 จัดงานวันไลออนสากลบริการรวมพลังจิตอาสาสร้างสังคมแห่งการให้ เทศบาลนครบ้านสวนร่วมกับสโมสรไลออนสากลภาค 3104 จัดงานวันไลออนสากลบริการที่ศาลาประชาคมเทศบาลนครบ้านสวนจังหวัดชลบุรีโดยมีนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยนายฉัตรชัย อั้งลิ้มนายกเทศมนตรีนครบ้านสวนและคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลรวมถึงตัวแทนสโมสรไลออนจากทั่วภาค 3104 เข้าร่วม ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้กล่าวแสดงความชื่นชมในพลังจิตอาสาของสมาชิกไลออนทุกท่านที่ร่วมกันเสียสละเวลาและทรัพยากรเพื่อสร้างรอยยิ้มและยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนอย่างแท้จริงขณะที่นายกเทศมนตรีนครบ้านสวนนะคะก็บอกว่าเทศบาลนครบ้านสวนมีพื้นที่กว่า 21.5 ตารางกิโลเมตรครอบคลุม 3 ตำบลมีประชากรรวมกว่า 129,000 คนรวมทั้งประชากรแฝงโดยเทศบาลก็มุ่งมั่นเน้นย้ำนะคะในการพัฒนาอย่างสมดุลและก็มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีภายใต้แนวคิดเมืองน่าอยู่เมืองแห่งอนาคตเมืองของทุกคนในงานค่ะก็มีการให้บริการและกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์มากมายอย่างเช่นการตรวจคัดกรองเบาหวานและให้ความรู้ด้านสุขภาพมอบแว่นสายตา 500 อันมอบทุนการศึกษา 200 ทุนมอบถุงยางชีพ 300 ชุดมอบวีลแชร์ 20 คันบริการตัดผมฟรีนวดแผนไทยและแจกอาหารเครื่องดื่มฟรีนอกจากนี้ก็ยังมีเวทีเสวนาความรู้เรื่องสุขภาพจิตและโรคเบาหวานรวมทั้งนิทรรศการเผยแพร่ข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาวะเพื่อสร้างความตระหนักรู้และส่งเสริมสุขภาพในชุมชน วันไลออนสากลบริการนะคะถือว่าเป็นวันแห่งความร่วมมือของภาครัฐภาคเอกชนและจิตอาสาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน